เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง Blackmusclez อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับ Pokemon Unite นะครับตอนนี้เปิดให้เล่นเทเบต้าที่ฝั่งของญี่ปุ่นนะครับก็คือถ้าเกิดอยากจะโหลดอยาก จะเล่นเซิร์ฟนี้นะก็ เข้าไปใน ไปเปลี่ยนไปย้ายโซนก่อนนะครับไปเป็นย้ายโซนไปของญี่ปุ่นก่อนนะครับซึ่ง Pokemon Unite นะจะเป็นโปเกมอนสาย MOBA นะครับเป็นเกมสาย MOBA นะครับ เป็นค่ายพัฒนาเดียวกับ ROV นะหรือ Tencent นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยเดี๋ยวครับ เฮ้ยสวยสวยสวย ผมข้ามเลยล่ะ ว้าโปเกมอน Unite โคตรเท่ Start โอเค อันนี้มัน Pokemon Unite มันจะต่างจากไอ้ชื่อตั้งชื่อแป๊บ โอเค Blackmusclez เฮ้ยมีลูกตัวละครเฮ้ย ต้องตัวนี้ดินี่แหละสีผิวของผม เฮ้ยเอาไหนดีอะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเหมือนผมดิ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ ผมมีเลือกตัวละครนะผม เดี๋ยวผมแต่งตัวละครแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยมีทรงผมแค่นี้เองเหรออันนี้แหละ เฮ้ยมีสีผมด้วยผมดำดิ เราเป็นคนไทยเฮ้ย สองเสื้อครับเฮ้ยผมชอบเอาชุดนี้มากกว่าโอเค โอเคอันนี้น่าจะอธิบายเกี่ยวกับเกมนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ <laughs> โอ้ให้ปิกาจูมาเป็นตัวแรกด้วย มา โอเคอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจน่าจะเป็นขอบเขตนะครับ อ๋อ เป็นไอ้นี่เป็นตัวของฝั่งศัตรู ก็คือถ้าใครเก็บหมดก็คือชนะใช่ไหม ใช่ปะ นี่คือฝั่งเรานะครับ อือฮึอุ้ยเป็นฮิโตคังเงะก่อนเหรอแล้วทำยังไงถึงจะวิวัฒนาการได้อ่ะ เฮ้ยน่าสนใจครับน่าสนใจเพราะผมชอบว่ะ ไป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  Let's go let's go นี่คืออะไร อ๋อฟาร์ม creep ฟาร์ม creep ฟาร์ม creep มาไปฟาร์ม creep แล้วไปฟาร์ม creep โอ๊ยทำไมผมไม่ให้ผมไปเลนนี้วะ สวยเก็บไป พ่นไฟพ่นไฟอันนี้อะไรอ่ะ ตาคืออะไรอ๋อ ไฟ flamethrower นะครับ โอเคอันนี้คือเก็บของป้าของเราใช่ไหม ว้า ZR ไปดิ ไอ้ ZR มัน โอ้โหไม่แรงเลยอะ คือยังไงเนี่ย พ่นไปพ่นไป พ่นไปพ่นไป นี่แน่ สวย แล้วไงต่อ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยไปไหนเราคาริกี้ เฮ้ย เอาว่าลิซาโดะมาแล้วโคตรเท่อ๋อเหมือน ต้องฟาร์ม creep ไปเรื่อยเพื่อเก็บ object ไปเรื่อยใช่ไหม โอเค มา เฮ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ มึงเจอกูนี่ไง เออ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันเปลี่ยนได้เหรอ เฮ้ยโคตรเท่ เอาวะเฮ้ยเดี๋ยว สวยครับสวยครับ ฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไป โอ้โห เป็นท่าต่อยไฟ น่าจะเป็นไฟพันนะครับคิดว่านะ โอ้โหเท่ ชิบหายแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใครเล็กไอ้หนู โอ้ยเชี่ย ตายอย่างเงี้ย เรียบร้อย เฮ้ยมันมีให้เปลี่ยนด้วยอ่ะเฮ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ อ๋อไฟบลัสนะครับโคตรเท่ เก็บของเก็บของเฮ้ยทำอะไรบ้างกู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  นี่ไงเจ้าเฟอร์ไฟบลัสวู้ มันอย่างมัน เจอ ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นเจอไฟบัส ไงเจอไฟพันตายตายใครกี้มึงตายสวย ใครวะเนี่ย พิกซี่เอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรวะภูริลินเหรอภู เดี๋ยว ช่างมันเฮ้ย ช่วยเพื่อนก่อนครับช่วยเพื่อนก่อน มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรเนี่ยนี่มึงอะไรมึงอะไร อะไรอ่ะ อ้าว โอเคโอเค อย่าคิดอะไรทำอะไรทำร้ายเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอเอาดีมาเอาดีนี่ตายเรียบร้อย เอ้ากลายเป็นลิซาดอนแล้วโคตรเท่มา อะไรอะไร อ๋ออะไรวะเนี่ยบินได้เหรอ เฮ้ยอ๋อโอ้โหตายอย่างเงี้ย เอ้ามึงยังไม่แปลงร่างมึงโดนมึงโดน มึงโดนนี่เจอไฟพันกูไฟพันโอ้โหช็อกดิช็อกดิ อะไรอะ ฮะ เหี้ยคล้ายๆบาลอนมะเนี่ย ไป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  มันมีมาให้ทำก็ไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห แย่แล้วครับแย่แล้วครับไม่ไม่ไม่ช่วยกูด้วยดิมึงช่วยกูด้วย โอ้ my god โอ้ my god ตายโอ้โห รอคูลดาว15 วิ นี่มาแล้วไป let's go เฮ้ยทันเดอร์กูอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงกลาง เฮ้ย ทำอะไรเพื่อนฉันทำอะไรเพื่อนฉัน ทำอะไรเพื่อนฉันไงล่ะ เฮ้ยทันเดอร์ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไป ล่อฟูจิงิบานะเนี่ย ฟูจิงิบานะจ๋า เอาดิมามา นี่ไงนี่ไงเรานี่ไงเรา อ๋อ สนุกดีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเกงก้าเกงก้าเหรอเฮ้ยเกงก้า skill อะไรวะ อู้ นี่มึงโดนมึงโดนมึงโดนบินไล่ไฟไล่ไล่สวย อ๋อไม่มีเวลาจำกัดด้วยเหรอ Game set คือยังไง อ๋อมันเก็บเป็น point เหรอ อ๋อมีเวลาที่กำหนดด้วยนะครับก็ดีนะ โหผม MVP อยู่แล้ว คอมพิวเตอร์นะ <laughs> โอเค อันนี้อะไร ไอตัว Thunder เมื่อกี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามันคืออะไร เฮ้ยอะไรอ่ะ ให้เลือกเหรอ ถ้าให้เลือกอย่างนั้นเหรอผมขอเอา นี่แหละ นี่ ก็ต้องลิซาดอนอยู่แล้วอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ยาโดรัน โอ้ยเข้าทีมเหรอ หุย โอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยวรอมาต่อกันอีกสักตาครับ ไปเจอกับผู้คนบ้างเป็นยังไงนะ เนี่ยสตาร์ท เฮ้ย หาห้องง่ายแท้ โหแน่นอนโหยนี่เขาเล่นกันมากี่ตาแล้วเนี่ย เฮ้ยผมมันต้องลิซาดอนอยู่แล้วครับ มา พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้ว อ๋อผมนึกชื่อไอ้กระต่ายไฟออกแล้วเอสเบิร์นเอสเบิร์น เดี๋ยว โอ้โหแหลกเหมือนกันเนี่ย นี่แน่ ผมพอเล่นจริงแหลกนะครับเพราะว่ามันอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นไง เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ เก็บเอาเจ็บเก็บเอาเจ็บเก็บเอาเจ็บ นี่แน่ สวยครับ โอ้โห ที่ห้าวตีจังวะผมเนี่ย เอาเดเอาเด มันชื่ออะไรวะตัวนี้มันอยู่ภาค น่าจะภาคซันมูนปะผมไม่แน่ใจ มาช่วยแล้ว เฮ้ยเอาดิ เฮ้ย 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 เพื่อนตายเหรอโอ้ my god เพื่อนตายครับ โอ้โหอีนี่มันฮิวได้อีนี่มันฮิวได้ มันฮิวได้ แย่แล้วว่ะ ไปเลยโกเลยโก อีตัวครั้งนี้ เฮ้ยสวยเลมอนสวยครับ นี่อะไรอ่ะเก็บได้ไหมอ๋อน่าจะเลือดต้องเลือดเต็มก่อน เฮ้ยเฮ้ยหลุดเหรอ แหลกแหลก เฮ้ยถอยถอยถอยชิบหายแล้ว เฮ้ยหนีไปไหนล่ะพ่อคุณ ตามสุดขอบโลกไป โอ้ อ๋อผมรู้แล้วไอ้นั่นไง เบอร์รี่ก่อนเบอร์รี่ผมเบอร์รี่ผมเบอร์รี่อยู่ไหน ผมเบอร์รี่ผมเบอร์รี่ผมเบอร์รี่ ฮิวเยอะอยู่นะไอ้ผมเบอร์รี่เนี่ยโอ้โห เฮ้ย ทำอะไรเพื่อนฉัน เฮ้ย ตายดิเงี้ยโอ้โห เอาว่าลิซาโดะมาแล้วครับลิซาโดะมาแล้วลิซาโดะมาแล้วครับลิซาโดะมาแล้วนะครับ ลิซาโดะมาแล้วนะครับลิซาโดะลิซาโดะลิซาโดะพ่นไฟแต่ว่าผมไม่ได้ว่ะ <laughs> สวยครับสวยครับ นี่กูเปลี่ยนเป็น นี่แล้ว ไฟพันเปลี่ยนเป็นไฟพันแล้ว โอ้ เดี๋ยว โอ้โหใจเย็นพ่อหนุ่ม นี่ไง นี่ไงไฟมันจะพืชมันจะมาสู้อะไรไฟพ่อหนุ่ม โจ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไหนดี นี่แล้วกัน เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย ไม่เดี๋ยว ช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับเอ้ยไม่ต้องช่วยแล้วกูล่อเลยเนี่ยมา นี่ไง ตายเถอะไอ้หนุ่ม โอ้โหไม่ตายว่ะ โหโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น นี่ไงโอ้โห ชิบหายแล้ว เพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนเพื่อนมาช่วยด้วยเพื่อน เฮ้ยเอฟโซเชียเอฟโซฝั่งข้าม นี่ไง สวยครับโคตรเท่ เฮ้ย ช่วยเพื่อนช่วยบ้างช่วยเพื่อน อ่ะ <laughs> ปะโถหิวเกินนะครับผม ไปลุยโลดพนม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเคเฮ้ยเฮียมีคาบิคอนด้วยฝั่งนู้นอ่ะ โหตัวแทงนะครับคาบิคอน อยู่ไหน เออมาดิมาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย โอ้โหชิบหายละ โอ้เยอะเยอะเยอะไอเชี่ยมาช่วยสักทีดิพ่อหนุ่ม อ๋อ หุยโอ้โห โอ้โห เอ้ย ถอยก่อนครับถอยก่อน เฮ้ยแอปโซมาแล้วแอปโซมาแล้ว โอ้โหเฮียแล้วครับเฮียแล้ว เอ้ย เอ้ย เฮ้ยกูจะเป็นลิซาโดอ่ะกูจะเป็นลิซาโดอ่ะโจ โจ โจ โอ้เมื่อไหร่ผมจะไปเป็นลิซาดอนวะ เออมาเป็นลิซาดอนแล้ว อะไรล่ะพ่อหนุ่ม อะไร อะไรอะไรนี่ไงเราโธ่ ต้องให้เอาจริงนะ เฮ้ยมีคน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  เฮ้ยเอาดิ สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอนี่ไงแตกไปครับ นี่คือยังไงอะ รีเลือกก่อนรีเลือกก่อน บินไป เฮ้ย เอาเหรอนี่ไง เฮ้ย ตายเนี่ยผมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย โอ้ โอ้โหว่าแล้ว กินกามาแล้ว จัดไปเพื่อนเพื่อน สวย ได้ไหมไม่ได้นะครับโอ้โหมันมีตัว support อยู่ วีรอนไป นี่ยังล้ออยู่เลย อ้าวอ้าว อย่างนี้ อย่างนี้ตายได้นะเฮ้ยมึงไปไหนแล้วเพื่อนเพื่อนมึงมาช่วยดิโอ้ย เพื่อนทำไมไม่มาช่วยอ่ะ เพื่อนมึงทำอะไรอยู่ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ตายเนี่ย อ่ะเอาเข้าไป มึงทำเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไอ้นี่ไหมเนี่ย สวยแอปโซสวยมากแอปโซสวยมาก ตายครับพี่ก้อมมึงตายอย่างเงี้ย อ้าวโอ้โหไม่ข้าม นึกว่าข้ามโถู อือ อือ ไม่ฝั่งเรามีคาบิคอนด้วยเหรอ สวย ช่วยเพื่อนนะ โอ้ my god โอ้ my god มาแล้ว กูมาแล้ว นี่เลย ตายหมดเงี้ย ตายหมด กูบอกแล้วว่าตายหมด แอปโซก็มาเหอะครับ โอ้โห สวย แอปโซตาย กูถอยละ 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 โอ้โห แม่งตามมา ท้ายแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะแหลก มันจะไม่แหลกไหม เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ อยากรู้ กดแล้วไง นี่คืออะไร อ๋อ โอ้ มันมีอย่างนี้ด้วยเว้ย ไม่ ไม่ เกมเซ็ตโต เฮ้ย ชนะเฉย <laughs> ได้ไงวะ โอเค งอผม MVP อยู่แล้ว ขอโทษครับ นี่ไง อะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกไอ้นี่นะครับ โอเค นี่อะไร quest แน่เลย อ๋อ ขอที่แต่งตัว โอเค อ๋อ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เกม Pokemon Unite นะครับ ก็ ถ้าเกิดอยากเล่นนะครับ ก็วันนี้พรุ่งนี้นะครับ เปิดให้เล่นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ แล้วเกมจริงเนี่ยจะมาในเดือนหน้านะฮะ คลิปเขาอย่างคือเขาว่าคาดกันว่าน่าจะเป็นเดือนกรกฎานะครับ ก็ ถ้าใครอยากแต่ถ้าใครอยากลองโหลดมาลองเล่นก่อนนะครับ ก็ย้ายโซนไปโซนญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ โหลดมาเล่นได้นะครับ จนถึงพรุ่งนี้นะฮะ ก็ แต่ถ้าลงของผมลงคลิปก็น่าจะเป็นของวันที่ 26 แล้ว ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่อยากเล่นนะก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับผม ไว้เจอกันในเกมหน้านะครับผม สวัสดีครับ